เรื่องมันเป็นยังไงนะฮะเกี่ยวกับการเอาวัวตัวนี้เข้ามา
ฟาร์มที่เราใช้จาก Yonezawa เป็นฟาร์มพิเศษ ซึ่งเราจะดีลตรงกับฟาร์มโดยตรง ซึ่งฟาร์มเนี่ยไม่เคยส่งออกเลย ร้าน Homura Wagyu Omakase จึงเป็นร้านเดียวที่มี Yonezawa Wagyu ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
おいけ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 どんどんいけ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 。
เมื่อคุณเห็นคุณคัตโตะใส่สูทมาทานข้าวอย่างนี้นะครับ แสดงว่าหลังจากนี้เขานัดเด็กเอาไว้แน่นอน
เดี๋ยวก่อนถ่ายก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้เร็วหน่อยวันนี้เร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายเอง
ปฏิเสธไปครับพี่ ลูกพี่ลุยปฏิเสธแมนแมนบอกเลย
ถ้าคุณเห็นเขาใส่สูทแสดงว่าวันนี้
นัดเด็กไว้แน่นอน
คุณไปเจอร้านนี้มายังไง
ผมไปดูใน Instagram มา แล้วเห็นแบบเฮ้ยสาวๆเขามาทานกัน แล้วก็เป็นคอร์สเนื้อแบบ Omakase A5
เดี๋ยวเพิ่งไปเรื่อง Omakase แป๊บนึงคุณไปส่อง IG สาวๆแล้วพอส่องเสร็จปุ๊บคุณก็เห็นว่าเขาชอบมาทานร้านนี้กัน
ผมเห็นว่าเชฟน่ารักผมเลยนัดเดทกับเชฟเลย
เดี๋ยวก่อน เขายังไงนะคือเขาชื่นชมร้านนี้เยอะไหมยังไง
เอางี้ถ้าเป็นแบบคอร์สเนื้อ A5 มันจะแบบจริงๆแล้วในความคิดเราอ่ะมันน่าจะเลี่ยน แต่หลังจากที่เรา DM ไปแล้วเนี่ยคุยกับเขาประมาณ 2 ชั่วโมง
เดี๋ ยวกลับมาเรื่อง
ฮะ
DM หาผู้หญิงแล้วเหรอ
DM คืออะไรดูดเหรอ
Direct message เว้ย
อ๋อเหรอ ผมคิดว่าดูดคุยกันครับ นายเห็นผู้ชายที่ยืนอยู่นั้นป่ะเราเห็นแต่ต้นไม้
คอร์สของที่นี่คืออะไรครับ
คอร์สของที่นี่จะเป็นคอร์ส beef Omakase ค่ะ เป็นเนื้อ Yonezawa นะคะ จากจังหวัดยามางาตะค่ะ หรือว่าแถบอีสานของคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะคำนิยามของคนทั่วไปเนี่ยจะรู้จัก A5 ในลักษณะของโกเบหรือว่ามัตสึซากะเท่านั้นนะคะ แต่ของเราความพิเศษเลยคือเราจะขนานนามตัวเองว่าเป็น lean Wagyu วัวเนี่ยเราจะใช้เป็นพันธุ์เพศเมียเท่านั้นนะคะเราจะต้องเป็นใช้เป็นพันธุ์โคโรเกะหรือว่าพันธุ์ขนดำค่ะวัวเพศเมียของเราเนี่ยจะต้องเป็นเพศเมียที่ไม่ได้ผ่านการเป็นแม่พันธุ์มาก่อน หรือว่าเป็นวัวสาวนั่นเอง ตัวนี้ทำไมถึงเป็น lean Wagyu ในแถบภูมิภาคที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย muscle ที่เขาถูกใช้ไปเนี่ยจะถูกใช้ในส่วนที่ไม่ได้ต้องการเท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยคือส่วนที่อร่อยนั่นเองค่ะ
เราจะแนะนำเชฟนิดนึงได้ไหมฮะ
แนะนำเชฟตัวนี้เป็นเชฟยามาสกินะคะ เป็น head chef ของทางเรา
ผมรู้จักคนนี้เขามีร้านขนมปัง
นั่นไม่ใช่นั่นอย่างคนละยามาซากิไม่ใช่ที่เขาทำเมื่อก่อนเขาทำวงการมอเตอร์ไซค์อันนั้น
คาวาซากิ
ขอบคุณครับผมไม่
สบาย
Yeah, you know me.
เชฟท่านนี้นะคะ เราจะมีอีก2ท่านค่ะ ตัวนี้จะเป็นเชฟทาคุรินะคะ แล้วก็จะเป็นเชฟจับค่ะ
เขาบอกว่าเนื้อยามาสกิเนี่ย
เนื้อ Yonezawa ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เวลาเราฟังอะไรเยอะๆเราเอาคำสลับกันเฉย
แฟนคลับของพี่เอสนะครับ ช่วงนี้แม้ว่าไม่ได้ผลิตคอนเทนต์ตลกออกมาให้ฟังมุกกันนะครับ อยากให้ยังติดตามผมนะครับ เห็นแก่ลูกผมแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้เข้ามาแรงจริงๆมันเอาทุกดอกเลย มันเอาทุกดอกเลย
ซุปคอนซอมเม่เนื้อปูทาราบะอยู่ข้างบน
ตัวด้านล่างจะเป็น Japanese radish ค่ะ หรือว่าเป็นหัวไชเท้าญี่ปุ่นนั่นเอง เขาเรียกว่าเป็น small radish อะค่ะ เชฟก็จะนำมาฝนแล้วก็ไปต้มคู่กับซุปด้านบนนะคะ จะเป็น beef consommé จูหรือว่าน้ำซุปจากเนื้อนั่นเองจากการเคี่ยวของเชฟนะคะ แล้วก็จะนำมาทำคล้ายๆสไตล์เป็นเจลลี่หน่อยๆเนาะ แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยตัวปูทาราบะ คิโนมินะคะ คิโนมิจะเป็น Japanese herb ค่ะ ตัวนี้จะให้รสชาติออกมีความเย็นๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้เชฟ recommend ให้ mix ทุกอย่างนะคะแล้วทานได้เลยค่ะ
ความครีมข้นเนื้อนี่มันใช้ได้เลยนะ
ไอ้ที่ทำให้แปลกใจคือใช้เท้าอยู่ด้านล่างเนาะที่ฝนน่ะมันฟูฟูครีมครีม
ตัวที่เชฟกำลังทำอยู่ตัวนี้จะเป็น white asparagus นะคะกำลังเป็นฤดูหรือว่าเป็นหน้าที่เขาค่อนข้างอร่อยที่สุดเนาะแล้วก็เชฟจะนำมาย่างเบาๆบนถ่านบินโชตันถ่านบินโชตันคืออะไร จะเป็นถ่านขาวบริสุทธิ์ถ่านขาวบริสุทธิ์ก็คือสมัยก่อนอ่ะเขาจะใช้ไม้ยูคาเป็นหลักแต่ว่าด้วยสมัยนี้เนาะเราจะเลือกใช้ไม้ที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะคะแล้วก็วิธีการทำของเขาที่พิเศษเลยคือ จะต้องผ่านความร้อนไม่ต่ำกว่า 1,000 องศาเซลเซียส เพื่อที่ให้เขาบริสุทธิ์แล้วก็สะอาดที่สุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นถ่านชนิดเดียวที่สามารถโดนอาหารได้ แล้วก็ตัวขี้เถ้าของถ่านเนี่ยสามารถทานได้เช่นเดียวกัน
ขออนุญาตเ
ไอ้ตรงนี้ที่มันติดอยู่ไอ้ความถ่านมันอร่อยนะ ที่โรยเมื่อกี้คือเกลืออะไรหรอครับ
เป็นเกลือญี่ปุ่นค่ะ
เกลือญี่ปุ่นและก็ตามมาด้วย
งา5สีค่ะ
ทั้งจอสีแดง
ไม่เอาเขาบนกันครับแนท
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ขบวนการ
มุกอนุบาลก็มีมุกอนุบาลก็มีเดี๋ยวนี้เขาหลากหลายนะ
อ้าวเก็บเลย
เอาเจ็บเลย
เอาแล้วยังไม่ได้กิน
วันทุกอีทวันทุกอีท
ชีกเลยชีกเลย
เป็นความลับค่ะเป็นความลับเป็น
รอแป๊บนึง
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
ตัวนี้ของเราเนี่ยจะเรียกเขาว่าเป็น
ใช่ครับ
mystery box salad ค่ะ ตัวนี้จะมีแค่เฉพาะช่วงต้นฤดูหนาวเท่านั้นนะคะ จะมี crystal ice plant นะคะ crystal ice plant เนี่ยเข้าใจง่ายๆคือเขาจะเป็นผักน้ำชนิดหนึ่งค่ะ ตัวนี้ texture แรกเนี่ยจะค่อนข้างกรอบนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อด้านบนเนี่ยจะเป็น roast beef ที่เชฟจะใช้ในส่วนของ bottom round นะคะ ก่อนที่นำมาเสิร์ฟอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เลยก็คือเชฟจะนำไปย่างบนถ่านบินโชตันเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับตัวไซเกียวมิโซะ dressing ค่ะ แล้วก็จะ spread เบาๆด้วยตัวที่เป็น extra virgin Lorenzo number 1 olive oil นั่นเองค่ะ แล้วก็เราจะ smoke เพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมเข้าไปด้วยตัวซากุระชิปนั่นเองค่ะ
มีกลิ่น smoke ของไม้ซากุระเนาะไอ้รสเค็มๆมันคือแบบมิโซะอะผักอร่อยมากกรอบแล้วก็เบาอาจจะไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าเนี้ยคืออร่อยครับแล้วก็ปรุงรสได้ดีมาก
อย่าทำต่อหน้าคนต่างชาติอย่าทำอย่าทำ
ตัวนี้จะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น Wagyu แฮมค่ะ Wagyu แฮมเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของ bottom round คือโดยทั่วไปเนี่ย bottom round เราจะเรียกว่า heart beef heart beef ตัวนี้คนไม่ค่อยนิยมทานกัน เพราะว่าเนื้อค่อนข้างทานยาก ตัวนี้เราจะ age อยู่ในอุณหภูมิสัมผัสประมาณ 3-6 เดือน แล้วก็จะเสิร์ฟมาคู่ด้านบนจะมีเป็น Japanese fig นะคะ แล้วก็เป็น Homura Orchestra Caviar Hybrid Sturgeon Series ค่ะ
Boomerang for your IG
ตัวนี้วิธีการทานเชฟ recommend ให้ roll ทุกอย่างรวมกันนะคะแล้วก็ทานในคำเดียวจะได้รสชาติของซอสงานั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวด้านบนจะเป็น herb microgreen นะคะ
อ่า
กูไม่ใช่ไหมกูไม่โอ้ไม่โอ้ไม่อร่อยเหลือเกิน
มันคือความกลมกล่อมแต่ว่าออกไปทางเค็มนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นแฮมแหละ
ลูกฟิกอย่างเงี้ยมันให้ความฝาดนิดนึงคาเวียร์ให้ความนัวเค็ม
ดูดีมากอ่ะ
เหมือนปลาเลยอะ
มันคือปลาเนี่ยนะ มันไม่ใช่ปลาเลยมันคือปลา
โอโตโรมากุโร
โอโตเยโอเค
มันเป็นปลาจริงๆด้วย
มันเป็นปลา
ตัวนี้จะเป็น seasonal dish นะคะ ของเราเป็น Omakase เนื้อก็จริงค่ะ แต่ว่าเชฟจะเล็งเห็นในเรื่องของวัตถุดิบตามฤดูกาลด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านล่างจะเป็นอูนิซาบายองหรือว่าไข่หอยเม่นนั่นเองนะคะ ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็น smoked โอโทโร่ค่ะ แล้วก็จะเสิร์ฟรสชาติด้วยตัวที่เป็น corned beef นะคะ แล้วก็เป็นชิโซะ flower ค่ะ
อร่อยมาก
จานนี้เป็นงานศิลปะโอ้ For IG ได
For IG ดี
้
I love you ผมไม่เคยเจอเชฟญี่ปุ่นที่
อารมณ์ดีขนาดนี้
พริ้วแบบนี้มาก่อน
Ribeye นะคะ จะทำมาในเมนูชาบูชาบูค่ะ แล้วก็จะมีเป็น striploin เสิร์ฟมาในเมนูซุกิยากินั่นเองค่ะ
เอ๊ซุปเยอะจังเลยนะครับผมโอ้
จะมีอะไรที่ดีไปกว่าคนญี่ปุ่นแกว่งเนื้อให้เรากินอย่างนี้คิดถึงประเทศญี่ปุ่นเหลือเกินนะครับ
แต่จากประสบการณ์ผ่านมาประมาณ 3-4 เมนูเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่จบแค่นี้ครับเดี๋ยวเชฟเขาต้องทำอะไรเพิ่ม
จากประสบการณ์ของผม4ชามพอดีเลยเท่ากับจำนวนเชฟน่าจะกินกันเอง แล้วก็ตักซุปมาด้วยเอ้ย
ขูดยูสุลงไปซะหน่อย
อ้ยา โอ้โหแค่หน้าตาก็แย่แล้ว
ผมซุปก่อนดีกว่า
โอ้
ชาบูชาบูของเราจริงๆเนี่ยเราลองมาหลายสูตรมากเลย มีอยู่วันหนึ่งเชฟลองใช้ตัวน้ำซุปทงคตสึหรือว่าน้ำซุปกระดูกหมูนั่นเองที่เชฟจะใช้เวลาเคี่ยวที่ประมาณ 12 ชั่วโมงขั้นต่ำนะคะ หลังจากที่ตัวน้ำซุปกระดูกเนี่ยได้เอารสชาติที่อยู่ด้านในกระดูกเนี่ยออกมาจนหมดแล้วเนี่ยเชฟจะมีการเพิ่มรสชาติด้วยการ add on ตัว beef consommé หรือว่าน้ำสต๊อกเนื้อนั่นเองนะคะแล้วก็จะเลือกวันนี้ที่เชฟเลือกใช้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ striploin ค่ะแล้วก็ผักฤดูนี้จะเป็นฤดูของ baby bok choy นั่นเองค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าซุปตัวนี้มันเหมือนเวลาเรากินร้านอาหารจีนเหลาดีๆรสชาติซุปจะอร่อยแบบนี้
ความสุกทุกอันเนี่ยพอดีเป๊ะเลยคือเนื้อสุกพอดีผักก็กรอบส่วนซุปเนี่ยก็มีความมันแล้วก็เค็มกำลังดีนัว
นายดูขนมปังเหล่านั้นสิ
โอ้
ทางร้านบอกมาว่าเป็นเมนูที่ add on ไม่ได้อยู่ในคอร์สด้วยแต่ว่าเป็นเมนูที่คุ้มค่าแก่การสั่ง1วันมีแค่6ชิ้นเท่านั้น
อ้าว ขอบคุณนะครับ
Add-on ในแต่ละเดือนของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพิเศษเลยคือเป็นเมนูคัตสึซันโดะแซนด์วิชค่ะ ตัวเนื้อด้านในเนี่ยความพิเศษมาก ๆ เลยคือเราจะใช้ไปในส่วนของ chateaubriand นะคะ หรือว่าเป็น rare part ของ tenderloin นั่นเอง หรือเข้าใจง่ายๆว่าเป็นส่วนตรงกลางของ tenderloin ขนมปังของเราพิเศษมาก ๆ เลยคือเป็นขนมปังสไตล์ brioche ค่ะ ของเราเนี่ยจะอบมาเองในหนึ่งในสาขาของเรานะคะ หรือว่าจากอเมเรียนั่นเองเป็นน้องใหม่ของเราค่ะ อยู่ที่เกสรทาวเวอร์ชั้น1นะคะ ตัวซอสด้านในเนี่ยเราจะใช้เป็นเลมอนซาบายองแล้วก็เป็น special brown sauce ค่ะ
คือผมได้เคยไปกินร้านเฉพาะทางที่ญี่ปุ่นที่ขายเมนูนี้ อันนี้อร่อยกว่า คือที่ญี่ปุ่นอ่ะรสชาติจะประมาณนี้ มันจะมีรายละเอียดที่มันต่างกันขนมปังก็จะดี แต่เนื้ออันนี้มันเป็นเนื้อที่ดีมากอ่ะ
และตอนนี้นะครับเชฟได้ทำการจี่
โอ้ว้าว
ตัวนี้เนี่ยของเราจะเป็นสุกี้ยากิคันไซสไตล์นะคะคันไซสไตล์จริงๆ inspiration มาจากบ้านเกิดของเชฟก็คือเกียวโตที่เป็นอยู่ในแถบคันไซนั่นเองเนาะความพิเศษคืออยู่ที่วิธีการทำจะเห็นได้ว่าเชฟจะ burn กระทะให้ร้อนในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีการเคลือบกระทะด้วย fat beef นั่นเองหรือว่ามันเนื้อนะคะตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ตัว fat beef เนี่ยโดนความร้อนเรียบร้อยแล้วเชฟก็จะมีการโรยน้ำตาลญี่ปุ่นหรือว่าเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้ขัดสีนั่นเองนะคะเบาๆพอน้ำตาลเริ่มละลายเนี่ยเชฟจะมีการเอาเนื้อเนี่ยไปย่างเบาๆบนกระทะละค่ะแล้วก็น้ำตาลกับ fat beef เนี่ยเขาจะเคลือบไปในเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเขาจะเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อแล้วก็ตัวซอสสุกี้ยากิของเราหรือว่าเป็นซอสสไตล์แบบแห้งเนี่ยก็จะเคลือบไปอยู่ในเนื้อแล้วก็จะเสิร์ฟกับตัวที่เป็นเห็ดหอมแล้วก็ leek นั่นเองค่ะ
ร้ายกาจมากไข่กับซอสสุกิยากิเข้ากันมากแล้วก็ที่เขาบอกว่าเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมีกลิ่นแล้วก็มีความหวานที่มันแหลมขึ้นไปนิดนึงอร่อย
ทำให้รสทุกอย่างมันกระชับขึ้นและมันเลี่ยนน้อยลงพอเป็นสไตล์คันไซเขาบอกว่าสุกิยากิตัวซอสอ่ะจะไม่ได้มีน้ำตาลนะคือมันไม่ได้หวานในตอนนั้นแต่คนคันไซคือเขาจะเอาน้ำตาลมาโรยตอนหลังเอางี้ถ้าคุณเอาน้ำตาลไปผสมกับเนยแล้วคุณทาขนมปังมันก็อร่อยแบบนึงแต่ถ้าคุณทาเนยแล้วคุณโรยน้ำตาลแล้วคุณกัดมันอร่อยแบบนึง
แต่ถ้าคุณกินน้ำตาลล้วนๆน่ะคุณก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
คุณติดหวานแหละ
ตัว product ทั้งหมดเนี่ยจะเสิร์ฟมาในเมนูของพรีเมียมชิราชินั่นเองค่ะอูนิเนี่ยเราจะใช้ 3 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะฤดูกาลนี้จะมี white อูนินะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นบาฮุนค่ะตัวนี้จะเป็นมุราสกินะคะ flavor ของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย 3 ตัวนี้เนี่ยผสมผสานลงตัวมาคู่กับตัว Summer Truffle นะคะตัวเนื้อ A5 Yonezawa chop ค่ะกุ้งหวานอามาเอบินะคะแล้วก็ตับปลาอังโกะหรือว่ากิโมนั่นเองความพิเศษจะอยู่ที่ว่าเราทำเองตั้งแต่วิธีการแรกหรือว่าวิธีการหมักแล้วก็บ่มตัวนี้เนี่ยทำนานไปก็จะแข็งน้อยไปก็จะเละ on top รสชาติที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเป็น Summer Truffle แล้วก็คาเวียร์ของเรานั่นเองค่ะ
โอ้
ปริมาณทัฟเฟิลที่เขาใส่เข้ามานะครับผมบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วถ้าคุณเคยเอากบเหลาดินสอของลูกเอาไปทิ้งถังขยะมันเยอะอย่างนั้นเลย มันแบบ
เยอะจริงๆเนอะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการทานของพรีเมียมชิราชิของเรานะคะคือทานแต่ละ ingredient แยกเป็นคำๆคู่กับข้าวนะคะที่เลือกที่จะให้แยกทานเนื่องจากว่าเราจะมีอูนิ3สายพันธุ์แล้วก็จะมีตัวอากิโมะหรือว่าตับปลานั่นเองรสชาติของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
โอ้โห
ผมว่าถูกแล้วล่ะที่เราแยกกินทีละ part แต่ละอย่างมันมี flavor ของมันที่เข้มข้นเวลาแยกๆกันกินแล้วมันทำให้หนึ่งชามเนี่ยมันไม่เบื่อดีเนาะมันเหมือนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ตัวนี้ของเราเนี่ยจะเป็นคอมบูจิเมะ roll นะคะคอมบูจิเมะก็คือเหมือนจะเป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นในสมัยก่อนนั่นเองสมัยก่อนอ่ะไม่มีตู้เย็นไม่มีไมโครเวฟไม่มีสิ่งที่จะสามารถเก็บอาหารสดหรือว่าอาหารสุกได้ทีนี้ก็เลยจะมีการคิดค้นว่าทำยังไงถึงจะเก็บอาหารและทานได้นานได้ขนาดนั้นก็คือจะนำเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยไปสลับชั้นระหว่างคอมบุหรือว่าสาหร่ายนั่นเองตัวเนื้อสัตว์เนี่ยจะ take out ของ moisturizer ออกแล้วก็จะ take in รสชาติของคอมบุเข้าไปแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมบุเนี่ยด้วยความเค็มของสาหร่ายเนี่ยเขาจะทำให้อาหารอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็จะได้รสชาติที่อูมามิของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะตัวนี้ด้านในของเราวันนี้จะใช้เป็นปลาอิชิกากิไดนะคะหรือว่าเป็นปลาเนื้อขาวนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวด้านในออกจะเป็นแดงๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของโคนลิ้นนะคะที่เชฟจะมีการนำไปทำคอมบูจิเมะเช่นเดียวกันตัวนี้ค่ะวิธีการทานที่บอกก็คือวาซาบิอย่างเดียวแล้วก็วาซาบิกับ soy sauce soy sauce ของเราไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเรา smoke เองตัวนี้รสชาติจะออกเค็มเพราะฉะนั้นทานทีละนิดนะคะ
ผมชอบที่เขาโรลแล้วมันเหมือนมีต้นหอมเป็นกลมๆกลมๆข้างในมันไม่แน่นเกินไปพอมันกินแล้วมันมีจุดว่างให้มันได้เคี้ยวผมชอบวิธีการห่อแบบนี้มาก
อันนี้อร่อยมากเป็นอีกครั้งที่ surf and turf แล้วอร่อยอย่างที่บอกว่านิกาตะเนี่ยดังเรื่องข้าวมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้เห็นการหุงข้าวโดยที่ใช้ขวดข้างๆเนี่ยมาผสมกัน
เอ๊ะ
ฮะ อย่าโกรธกันเหรอครับนี่หรือยังไง
เป็นหินที่ไว้ทับหม้อข้าวค่ะ
โอ้
อ๋อ
หม้อแรงดันไง
จริงๆต้องบอกว่าวิธีการหุงข้าวของญี่ปุ่นนะคือใช้พวกหินหรือว่าอะไรหนักๆเนี่ยมากดทับอยู่แล้ว
ของผมก็มีเหมือนกันนะแต่เป็นแผลกดทับ เล่นอะไรวะเนี่ย
ครับ
อะไร วะ
ตัวนี้จะเป็นชาวามูชินะคะหรือว่าไข่ตุ๋นค่ะไข่ตุ๋นของเราความพิเศษจะอยู่ที่ตอนที่เราตุ๋นเนี่ยเราจะใช้ตัว beef consommé เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยจะเสิร์ฟด้วยชิกุรางิหรือว่าเนื้อตุ๋นนั่นเองค่ะ
ผมอยากให้พวกคุณลองขยับไข่ตุ๋นนิดนึงดึงดึงดึงนิดนึงมันดึงมากอ่ะ
รสชาติไม่เบาไม้เบามือนะไข่ตุ๋นที่นี่มีความหนักในเรื่องของรสชาติ
แล้วคุณลองขุดไปข้างใต้ดูคุณขุดไปลึกสุดใจคุณจะเจออะไรบางอย่างเนื้ออีกก้อนหนึ่งเนื้อใหญ่มากไม่เคยเจอเนื้อในไข่ตุ๋นใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
おいけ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 どんどんいけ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 。
นี่คือวิชาดาบหกกร
จริงๆมีดตัวนี้แอบมี story นะคะคือตัวนี้จะเป็นมีดที่แกใช้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเป็น butcher จนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นที่เขาเปลี่ยนจริงๆจะมีแค่ตัวด้ามค่ะแต่ว่าตัวมีดจะเป็นตัวเดิมมีดตัวนี้ใช้มาประมาณ20 ปีแล้วเขาจะใช้เฉพาะกับเนื้อเท่านั้นคนญี่ปุ่นเองจะมีความเชื่อในเรื่องของอาจารย์ของครูของที่มาเพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้าง respect ในเรื่องของมีดที่หั่นเนื้อเขาจะไม่นำไปใช้กับอย่างอื่น
เหมือนคนไทยเนาะคนไทยก็มีเรื่องนี้เหมือนกันครูบาอาจารย์มีเหมือนกันเขาก็มีเหมือนกัน
อย่างมีดของเอ็ดดี้ที่ว่าใช้ปล้นคนก็จะไม่ใช่อย่างอื่นนอกจากไปปล้นคน
ไม่มีส่วนใหญ่ใช้1ครั้งแล้วก็โยนลงแม่น้ำด้วย
ทิ้งของกลางเหรอ
ทิ้งของกลางไม่ได้เดี๋ยวตำรวจตามเจอ พวกนายดูเนื้อชิ้นนี้สิมันสวยใช่ไหมล่ะ
นายลองดูทั้งหมดด้วยละกันมันสวยกว่าเดิมอีกนะ
ฉันจะสะกดจิตพวกเธอด้วยเนื้อเหล่านี้เอาจริงๆนะใครมาร้านนี้คุณถ่ายร้านนี้ร้านเดียวอ่ะคุณมี footage คุณมีรูปภาพเก็บไว้ on IG คุณได้ทั้งเดือนน่ะ
ตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์บีจินนะคะเราเนี้ยจะไป infuse กับตัว rice vinegar ค่ะตัวนี้จะให้ความ refreshing เป็นการ clear balance ก่อนรับเนื้อย่างนั่นเองค่ะ
เข้มข้นสะใจมะเขือเทศอร่อย
คือตัวมะเขือเทศอร่อยแล้วแต่การเอาไป infuse อ่ะ
โอ้
เป็นส่วนของโคนลิ้นนะคะบีบเลมอนแล้วก็จิ้มเกลือทานได้เลยค่ะตัวมะนาวแนะนำให้บีบทีละน้อยนะคะ
ยอดเยี่ยมกัดแล้วแบบ ขาดรุดรุดรุด
อันนี้ไม่มีใต้ไม่หักไม่มีจริง
ยอดเยี่ยมมาก
ตัวนี้จะเป็นส่วนของ chuck rib นะคะหรือว่าส่วนของหัวไหล่นั่นเองค่ะ
การย่างดีมาก
เมื่อกี้เชฟเขาอังเลยนะ
A5 tenderloin.
Tenderloin
กินได้เลยไม่ต้องจิ้มซอสเขาทำซอสเขาเองอยู่แล้ว
ซึ่งในนั้นเขาบอกมีหมักแอปเปิลหมักซอสอะไรอื่นๆมาแล้ว
เป็นซอสที่ทำเอง
อันนี้คือเคี้ยวแต่เคี้ยวแบบนุ่มหงวะ
ใช่ผมชอบแบบนี้มากเลย
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
ประยุกต์ คือผมชอบแบบนี้อยู่แล้วแต่อันนี้มันคือขั้นกว่าของที่เราเคยกินมาแล้วซอสมันไม่ได้เค็มโดดมันมาช้อนรสดี onion อร่อย
ตัวนี้จะเป็นข้าวพันธุ์โคชิฮิคารินะคะที่ปลูกในเมืองนิงาตะนั่นเองค่ะตัวนี้เขาจะเรียกได้ว่าเป็นข้าวแห่งสวงสวรรค์ข้าวแห่งสวงสวรรค์เนี่ยคืออะไรก็คือจะเป็นข้าวที่รสชาติออกจะออกหวานปลายนะคะแล้วก็เราเลือกใช้สาเกที่ทำมาจากตัวพันธุ์ข้าวจากเมืองนิงาตะเช่นเดียวกันจริงๆ 90% ของการทำสาเกเนี่ยเขาจะนิยมใช้พันธุ์ข้าวยามาดะนิชิกิเป็นหลักแต่ว่าเราต้องการเลือกตัวสาเกแล้วก็ตัวข้าวให้สอดคล้องกันในเรื่องของรสชาติเพราะว่าตัวข้าวเนี่ยจะมีความหวานตัวสาเกเนี่ยจะมีความ dry ปลายๆแล้วก็ตัวน้ำที่เราใช้หุงเนี่ยจะเป็นน้ำแร่จากฮอกไกโดนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวไข่ด้านบนเนี่ยจะเป็นไข่ที่เราดองเองในทุกๆวันนะคะดองจากตัว smoke soya sauce ของเรานั่นเอง
ข้าวอร่อยมาก มันไม่ได้มีรสสาเกแบบหลงเหลืออะไรเงี้ยครับ มันแค่เป็น process หนึ่งของมันที่ทำให้มันมีความเปรี้ยวอ่อนด้วยนิดนึง ไอความเปรี้ยวนี่แหละจะเป็นตัวที่ดันให้มันรวมๆแล้วมันอูมามิ เพราะว่าไอความเปรี้ยวก็ทำให้รสหวานมันชัดเจนขึ้นเหมือนกัน
เนื้อโกงมากคือกินกับอะไรก็อร่อย
อยากจะหยิบมาเล่นอย่างเงี้ยอยู่ มันนุ่มๆอย่างนี้จริงๆนะเนื้อมันคือนุ่มอร่อยเลยอะ
เติมข้าวได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะเราจะมีตัวสุดท้ายที่เป็น signature ของเรานะคะสามารถเติมได้
นี่คือเจ้าของร้านแนะนำอีกทีคุณส้มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันเกิดด้วยวันนี้ Happy Birthday เอาเมนูสุดท้ายคือยังไงครับ
อันนี้นะคะจะเป็น signature curry ของเรานะคะจะดูสีดำๆตรงนั้นนะคะแล้วทานกับข้าวที่เมื่อสักครู่ได้หุงให้นะคะเมนูนี้จริงๆเป็นเมนูปิดท้ายซึ่งเรียกว่าเป็นเมนูปราบเซียนก็ว่าได้เพราะว่าจะเห็นจากคอร์สเราค่อนข้างใหญ่ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็จะอิ่มละแต่แกงกะหรี่ตัวนี้ทำให้ลูกค้าหลายท่านคือที่บอกว่าอิ่มแล้วอ่ะก็ยังเติมอีกเติมอีกคือเติมได้ไม่อั้นจนกว่าจะพอใจสถิติล่าสุดที่ลูกค้าเติมคือ12ถ้วยนะคะ
คนเดียวครับ
คนเดียวค่ะ คือจากคอร์สทั้งหมดเต็มๆนั่นแหละค่ะ
ทางเราเป็นห่วงท่านนะครับ <laughs> เราไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเราเป็นห่วงท่าน
ที่มีแบบนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวคุณส้มเป็นคนทานเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
ทานเยอะเนี่ยผมตีเป็นอาหารตามสั่งแล้วกันกะเพราอย่าง1จานอย่างเงี้ยกับไข่1ฟอง1มื้อคุณส้มทานกี่จาน
4ได้ค่ะหรือถ้าพิซซ่าก็น่าจะได้สัก 4-5 ชิ้น 5 ชิ้นได้ค่ะ
อ่ะผมเริ่มห่วงเจ้าของร้านละ
โอ้ แกงกะหรี่เขาแบบสว่างมากเลยอ่ะกินแล้วมันกลับฟื้นว่ะแทนที่จะอิ่มมันมีความแบบผลไม้อยู่มันมีความ fruity ที่แบบสว่างอยู่น่าจะมีแอปเปิลหรืออะไรเป็นส่วนประกอบ
ใช่ค่ะมีแล้วก็มีเครื่องเทศด้วยค่ะตัวนี้คือจริงๆแกงกะหรี่ตัวนี้มันไม่ใช่แกงกะหรี่ญี่ปุ่น 100% เราแบบมีการใช้เทคนิคแกงกะหรี่อินเดียเข้ามาด้วยเพราะแกงกะหรี่ญี่ปุ่นบางครั้งมันจะเลี่ยนค่ะรสชาติมันจะไม่ใช่รสชาติแบบเนี้ย
เมื่อกี้กำลังได้คุยกับคุณส้มเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มของวัวตัวนี้เรื่องมันเป็นยังไงนะฮะเกี่ยวกับการเอาวัวตัวนี้เข้ามา
ฟาร์มที่เราใช้จาก Yonezawa เป็นฟาร์มพิเศษที่ใน1ปีเขาเลี้ยงได้แค่300ตัวเท่านั้นนะคะเขาเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติในวัวที่เราใช้จะอายุประมาณ3ปีซึ่งเราจะดีลตรงกับฟาร์มโดยตรงซึ่งฟาร์มเนี่ยไม่เคยส่งออกเลยเราต้องทำทั้งใบอนุญาตทำเรื่อง แบบเยอะมากเพื่อที่จะเอาเขามาที่นี่ให้ได้ เพราะฉะนั้นร้าน Homura Wagyu Omakase จึงเป็นร้านเดียวที่มี Yonezawa Wagyu ตัวนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพิเศษกว่านั้นนี่ก็คือว่าเนี่ยคือเนื้อในฝันของเชฟยามาซากิซังมาตลอด คือเขาบอกว่าเนื้อเนี้ยมันคืออร่อยแล้ว มันพิเศษมาก ๆ ว่ามันไม่เคยผ่านการ frozen เลย เนื้อปกติบางครั้งนำเข้าจากญี่ปุ่นมันจะ frozen นี่คือ chill beef only ค่ะ นี่คือรสชาติของเนื้อ chill ค่ะ
มาถึงส่วนสุดท้ายของวัวดีกว่า อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ไม่มีวัวแล้วค่ะ
อ๋อ โทษทีครับทานโทษ
ควายล้วนๆค่ะ
ไม่มีวัวแล้วตอนนี้มีแต่ควายค่ะ
อ่ะมากินกันซอเบต์ดีกว่า
ซอเบต์อะไรครับ
เป็นพีชแล้วก็เป็นซากุระค่ะ
ซากุระ
เป็นซอเบต์ที่นวลๆเลย
ผมเคยได้ยินคำว่าพวกเมนูแบบที่เป็นคำว่าซากุระซากุระซากุระเยอะ แต่ผมว่าตัวนี้รสชาติชัด
จริง ๆ แล้วซากุระน่าจะไม่มีรสชาติใช่ไหมครับ ได้กลิ่นของเขาหรือว่ายังไงครับ
คือมันจะมีรสชาติเหมือนกันค่ะ มันจะเป็นการ extract อะค่ะ
ใครที่อยากมาทานมีอะไรอยากฝากคนดูบ้างไหมฮะ
ถ้าใครชอบทานเนื้อนะคะ เราเสิร์ฟในสไตล์ไคเซกิ ซึ่งไม่ต้องกลัวเลี่ยน อยากให้เปิดใจแล้วก็มาลองทานดู เราตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุด ตอนนี้เราเปิดวันละ 2 รอบนะคะ คือ 6 โมงกับ 2 ทุ่มค่ะ โดยที่คอร์สเรามี 2 แบบนะคะ คอร์ส standard คือ 4,500 บาท จะมีอยู่ 10 คอร์สนะคะ แล้วก็จะมีคอร์สพิเศษขึ้นมาเป็นตัว premium course มี 13 คอร์ส
เดี๋ยวนะ และไอชามตัวพรีเมียมนั้นอยู่ใน 4,500 หรอครับ
อยู่ค่ะ
โอ้ เอางี้ถ้าคุณมาคุณสตาร์ทตัว 4,500 ก็ได้ ผมว่าอันเนี้ยเริ่มต้นมาแล้วคุณอิ่มแน่นอน เพราะยังไงสุดท้ายคุณมีแกงกะหรี่ดักคุณอยู่ตรงท้าย
ตัวที่วันนี้เราทานกี่บาทครับ
6,500 บาท
โอ้ย ถ้าคุณชอบเนื้อแล้วคุณอยากลองทุกอย่างที่ทางเจ้าของร้านทางทีมเชฟเขาตั้งใจทำคุณไป 6,500 แต่คุณต้องเพิ่มแซนด์วิชตัวนั้นบังคับให้สั่งให้กิน ในส่วนของการจองบ้างดีกว่าเปิดปิดวันไหนแล้วจองยังไงบ้างฮะ
อ๋อตอนนี้เราอยู่วันจันทร์เท่านั้นนะคะ สามารถจองผ่านไลน์ของร้านเราได้เลย หรือว่าจองผ่านระบบโชปก็ได้ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณส้มด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ดีใจที่มาค่ะ
ขอบคุณเชฟด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Thank you.
คอร์สที่มีเสน่ห์มากในตัวของมัน จะเรียกว่าเป็นคอร์สเนื้อที่แบบมีความหลากหลายทำให้คุณสนุกไปทั้งคอร์ส คุณเชื่อไหมว่าแกงกะหรี่อร่อยหรือไม่อร่อย คุณดูทีมงานเราครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ